โอ้โห สุดยอดทุกคน
ไข่เค็มดาว เฮ้ย ฉ่ำอะไข่แดงอะ
สุดยอด
ไข่แดงฉ่ำ
ผัดเผ็ดหมูสามชั้นกับลูกตอครับ อื้อหือ ป๊าบ ไอ้ยา สุดยอดเลย โอ้
ถือว่าดาวสวย
สามชั้น ดาวไข่ก่อนเลย เสร็จครับ ไข่ดาว ปุ๊บ วันนี้ผัดเผ็ดหมูสามชั้นครับ กับลูกตอห้ามๆ นี่คว้านไปเลย คว้านแบบเขาเรียกเผื่อผ่าครึ่งไปเลยครับ
ผ่าซีกไป
เออ ผ่าซีกไปแล้ว นี่เครื่องแกง เครื่องแกงนี่เครื่องแกงป้าเองนะครับ กดได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ กดเลย ปุ๊บ
ผัดเผ็ดที่ถูกต้องมันต้องชี้
หมูสามชั้น
สามชั้นเคี่ยวอายนะคะ
มันคว้านบางๆ เลยทีเดียว
อุ้ย เครื่องแกงสีสวยนะ เสียจาม
จามไปแล้วคนนี้
แสดงว่าอร่อยนะ
นี่แหละ ไอ้หมูมันสุก ยอดรสดีไปสักนิดครับ ตานิดเดียวพอ ลูกตอครับ โรยไปเลย โอ้โห ทุกคนเลย
ฉ่ำๆ ไปจ้า
อย่า น่ากินจัง
นี่เอาไปคลุกกับข้าวนะ เครื่องแกงคลุกข้าวเว้ย
อื้อหือ อื้อหือ สุดยอด อยู่ในครัว <laughs> อยู่ในครัวต้องเหงื่อแตกครับ ถ้าเหงื่อไม่แตกไม่ใช่อยู่ในครัว อื้อหือ คำเติบๆ ไปนี่เลย
เป่าก่อนนะ ปาก
เออ ร้อนอะ อร่อยมาก
เฮ้ย ไข่แดงทะลักเลย แวบ
อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ